สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่างแบงค์นะครับ วันนี้ก็จะพาไป แก้ไขปัญหานะครับรถอาการพวงมาลัยหนักนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุก็ จะเป็นกองไฮดรอลิกตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากองไฮดรอลิกตัน จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปสังเกตดูนะครับ ว่าอาการกองไฮดรอลิกตันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย 99 ชั่วโมง กองไฮดรอลิกตันนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกอง ได้ทำการเปลี่ยนกองชุดใหม่ให้กับลูกค้านะครับ